สวัสดีชาวราศีธนู และลัคนาธนู แล้วก็ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาบนหน้าจอ YouTube นี้นะคะ ดิฉันอลิสา เศษฐคำ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพฤหัสบดี เท้าความนิดนึง ท่านเข้าสู่เรือนภพที่แปด ซึ่งเป็นเรือนแห่งจุดช้ำ คำว่าช้ำมันก็ มันจะต้องมีเรื่อง คนเกิดวันอาทิตย์ก็เรื่องงาน คนเกิดวันจันทร์เรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องทรัพย์สมบัติ เรื่องมรดก หรือแม้แต่การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง คนเกิดวันอังคารเรื่องเงินนะคะ ใครมีเงินอยู่แล้วก็คือเรื่องของความสุข คนเกิดวันพุธกลางวันก็คือเรื่องของสถานะตำแหน่งงาน ถ้าใครอยู่ในแวดวงของงาน ก็คงจะมีเรื่องราวให้ตื่นเต้นและก็เร้าใจ คนเกิดวันพฤหัสบดีคือตัวคุณเอง กับคนในสายเลือดนะคะ หรือคนที่เราติดต่อสื่อสารกันทุกวันทุกวันทุกวัน อาจจะต้องมีเรื่องให้ต้องพิจารณา คนเกิดวันศุกร์ ชื่อเสียงบารมีเครดิต หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ คนเกิดวันเสาร์ วิถีชีวิตความทรงอยู่นะคะ จะทรงอยู่แบบโงนเงน หรือการทรงอยู่ครั้งนี้ ตั้งลำได้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลนะคะ คนเกิดวันพุธราหู ก็คงจะต้องมีเรื่องเคร่งเครียด เรื่องปวดหัวอยู่พอสมควร ในกลางเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นคำทำนายตามคลิปนะคะ ถึงแม้ว่าดาวประจำตัวของคุณกำลังจะทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ เอาอย่างนี้แล้วกัน ซึ่งถามว่ามันช้ำไหมก็คือบางคนอาจจะหมกเม็ดบางสิ่งบางอย่างอยู่ อาจจะหมกเม็ดในเรื่องของกิจกรรมการทำงาน อาจจะหมกเม็ดในเรื่องของความคาดหวังบางสิ่งบางอย่างแล้วไม่เปิดเผย หรือคุณกำลังงมทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ งมทำอะไรนั้นขึ้นอยู่กับหน้าที่วัยของคุณนะคะ ถ้าบอกว่าไปเชื่อมสัมพันธ์กับวันเกิดแต่ละคนล่ะ อ่า คนเกิดวันอาทิตย์ก็เรียกว่าทั้งสุขทั้งทุกข์คละเคล้ากันไป ถือว่าเป็นช่วงที่ดีไหมในการทำบางสิ่งบางอย่างสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะคะ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ มองมุมบวก อ่า ท่านชอบฟังมุมบวกไง ท่านชอบฟังคำลื่นหูไง ท่านชอบฟังคำทำนายด้านดีไง ถ้าบอกว่าเรากำลังขวนขวายบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ กำลังขวนขวายบางสิ่งบางอย่างอยู่ แล้วอยากจะให้คนอื่นมาช่วยเหลือ ท่านต้องเพียรมานะพยายามทำทำทำบางสิ่งบางอย่างให้เขาเห็นหน่อย แต่ดูแลสุขภาพตนเองให้ดีนะคะ คนเกิดวันอังคาร งานก็เสื่อม ตัวคุณเองอะตัวคุณเองนะ ตัวคุณเอง รู้สึกอ่อนล้า รู้สึกหมดพลังไหม รู้สึกมันเฉยเฉยแฉะแฉะไหม ทำงานมากไปจนเหนื่อย หรือล้าอย่างนี้เหรอคะ หรือจริงๆก็ไม่ไม่ได้อยากทำงานมากหรอก แต่งานมันเยอะ จนกระทั่งไม่รู้จะทำอะไรก่อนหลัง ฮึดสู้นะคะ ฮึดสู้อย่าถอยหนีนะ อย่าถอยหนีนะ มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของท่าน คนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวันเนี่ยงานนะคะ งาน หรือไม่ก็ เรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องทรัพย์สิน บางคนต้องดูแลทรัพย์สินนิดนึง แล้วช่วงนี้น้ำมันท่วมด้วย ดูแลสถานการณ์รอบตัวให้ดีนะคะ มันอาจจะมีเกณฑ์เสียหายบางสิ่งบางอย่าง หรือถ้าใครบอกว่าโอ้อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานจังเลย แต่ทำไมมันเงาเงาเศร้าเศร้า มันไม่อยากไปเลย หรือเราเบื่อตรงนี้จังเลย เราอยากจะไป แต่มันก็ไปไม่ได้ด้วยเหตุผลบางสิ่งบางอย่าง คนเกิดวันพฤหัสบดี เหมือนที่บอกว่าดาวประจำตัวของท่านน่ะ ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ในเรือนช้ำ แล้วก็พลังอำนาจ พลังเงิน พลังงาน หลายสิ่งหลายอย่าง มันอยู่ในเกณฑ์เสื่อมอยู่พอสมควร แล้วหลังวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสาม ตุลาคม หลังวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม คือ มัน มันจะน็อกมากยิ่งขึ้น ขอให้ดูแลตนเองนะคะ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ สุขภาพก็เสื่อม เงินก็เสื่อม ตัวคุณเองก็เสื่อม ไปสู่สีกับคนเกิดวันอังคาร อยู่ในสถานะที่เสื่อมหลายเด้ง แต่ แต่ดาวมันขยึกขยือ มันทางโหราศาสตร์เราเรียกว่าสลับเรือนกันนะคะ ถ้าคุณมานะเพียรพยายามอย่างไรเสีย ก็คงจะมีโอกาสที่จะแข็งแรงขึ้น หรือถ้าใครบอกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ตอนนี้ค่ะ มันหา หาหมอ หมอก็บอกว่าปกติ คือปัญหาของคนเกิดวันศุกร์ เหมือนที่บอกว่าดาวราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้ากรรมนายเวรเข้าบ้านตนเอง บางคนเจ็บไข้ได้ป่วย ดาวราหูมันคือธาตุลมในร่างกายนะคะ ธาตุลม มันอาจจะดันผิดปกติบางส่วนไหม หรือเป็นระบบของการหายใจ เรื่องของจมูกไซนัสเข้ามาเกี่ยวข้อง ใครจะทำอะไรในช่วงหลังตุลาคม หลังกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูแลสุขภาพตนเองหน่อยนะคะ ยิ่งบางคน เป็น เป็นตัวแบกของครอบครัว ถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยลง การเงินก็ไม่เข้ามา ความสุขก็ขาดหาย คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยค่ะ ถ้ามีปัญหาให้แก้ ถ้างานมีปัญหาให้แก้นะคะ มีภาระกรรม คำว่างานก็คือตามหน้าที่ ภาระกิจกรรม หรือภาระกรรมของคุณให้อาจจะต้องปวดหัวอยู่ แต่ว่าแก้แล้วก็ถือว่ามีโอกาสผ่านนะคะ ตอนนี้อย่าลืมว่าวิถีชีวิตมัน มันยังงนเงียนงนเงียนอยู่ในระดับหนึ่งกำลังตั้งลำอยู่ การที่ดาวอ่อนมากในช่วงกลางเดือนตุลาคมนะคะ มันจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาให้ต้องแก้ไขนะคะ บางคนชื่อเสียงบารมีอาจจะเสื่อม คนเกิดวันพุธราหู พุธราหูเนี่ย อำนาจก็เสื่อม งานก็เสื่อม สุขภาพก็เสื่อม คือดาวในกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย มันเสื่อมทุกราศี เอาง่ายๆว่ามันเสื่อมทุกราศี แต่ของท่านน่ะเสื่อมแล้วอะค่ะ มันเหมือนเป็นทุกขลาภน่ะ คือถ้าเป็นภาษาโดยทั่วไปอะเรียกว่าทุกขลาภ มันจะมีทุกบางสิ่งบางอย่าง แล้วเกิดผลเกิดมา บางคนถ้าด้านบวกออกก่อน เดี๋ยวจะมีด้านลบเข้ามา ดังนั้น ในกลางเดือนตุลาคม จนถึงสิ้นเดือนตุลาคม ขอให้ทุกท่านระมัดระวังในการใช้ชีวิตในระดับหนึ่ง ถ้ารู้สึกว่าออดออดแอดแอดเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเบื่องาน หรือเบื่อเบื่อผัวเบื่อเมีย เบื่ออะไรก็แล้วแต่ มัน มันพิสูจน์ไม่ได้ ว่าดาวมันมีอิทธิพลกับเราจริงๆ มันพิสูจน์ไม่ได้ แต่ในฐานะที่ศึกษาเรียนรู้คร่ำเคร่งวิจัยออกมาอย่างเงี้ยค่ะ คือบอกเลยว่า เหมือนที่ดิฉันพูดบ่อยๆครั้งว่าความจริงของชีวิตมนุษย์ก็คือดวงชะตานี่แหละ ดังนั้นดูแลตนเองนะคะ ดาวอ่อนคนอย่าอ่อนก็พอ